เสือสมิงแห่งดงพญาไฟ ฉบับทิดสิงห์ บทที่หนึ่ง ดงต้องห้าม ยามค่ำของคืนเดือนดับ เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงในดงพญาไฟ ดังแผ่วคล้ายเสียงสวดมนต์ของวิญญาณที่หลงทาง ไม่มีใครกล้าเหยียบป่าแห่งนั้นหลังตะวันตกดิน ยกเว้น ทิดสิงห์ ชายร่างสูงใหญ่ ใบหน้าคมเข้ม แววตานิ่งเย็น เขาเคยเป็นพระอยู่หลายพรรษา แต่ด้วยความหลงในชื่อเสียง และความอยากรู้ในสิ่งต้องห้าม จึงสึกออกมาทำอาชีพพราน ทิดสิงห์เชื่อว่า ธรรมะอยู่ในป่า และการล่าไม่ใช่บาป หากทำเพื่ออยู่รอด แต่ครั้งนี้เขามิได้มาล่าเพราะหิว เขามาเพราะท้าทาย ข้าอยากเห็นหน้ามัน เสือสมิงที่ใครว่ามีแต่ในนิทาน เขาพึมพำขณะนั่งข้างกองไฟ เปลวส้มสะท้อนในดวงตาแวววาว ชาวบ้านเตือนแล้วว่า ทิดเอ๋ย อย่าขึ้นดงพญาไฟตอนเดือนดับ มันเป็นถิ่นเสือสมิง แต่ทิดสิงห์หัวเราะเบาๆ <laughs> ของอย่างนี้ถ้าไม่เห็นกับตา อย่าเพิ่งเชื่อ ปืนลูกซองพิงข้างตัว ข้างกายมีตะกรุดเก่าๆ ที่เขายังพกติดคอไว้ แม้จะสึกมานาน เสียงลมป่าพัดแผ่ว เหมือนใครกระซิบ กลับไปเสียเถิด ทิดเอ๋ย บทที่สอง รอยเท้าที่ไม่ใช่ของสัตว์ รุ่งเช้า ทิดสิงห์เดินลึกเข้าไปในป่า ข้างลำห้วย เขาพบรอยเท้าใหญ่ผิดธรรมชาติ รอยนั้นเหมือนรอยเสือ แต่ปลายนิ้วกลับเรียวยาวคล้ายของคน เขาก้มมองอยู่นาน จิตหนึ่งเตือนให้ถอย แต่ความอยากรู้กลับร้อนแรงยิ่งกว่าไฟ เสียงฝีเท้าตามหลังเบาๆ ดังขึ้นเป็นระยะ ทุกครั้งที่หันไป เขาพบเพียงใบไม้สั่น และเงาไหวในพุ่มไม้ ตกเย็นเขากลับมาที่เพิง จุดไฟเฝ้า ขณะเปลวไฟลุกวูบ เขาได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ จากในความมืด ใครน่ะ เขาขานถาม ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมที่พัดหวน กลิ่นสาบสัตว์แรงขึ้นอย่างประหลาด แล้วเสียงบางอย่างก็ดังแผ่ว เหมือนแมวคำรามอยู่ใกล้หู บทที่สาม หญิงผมดำในเงาไฟ กลางดังคืน ทิดสิงห์สะดุ้งตื่นจากเสียงฝีเท้า หญิงสาวผมยาวในผ้าซิ่นดำก้าวออกมาจากเงาไม้ ใบหน้าเรียบเย็น แต่ดวงตาเป็นประกายเหลืองเหมือนอำพัน ข้าหลงป่ามาหลายคืน ขออาศัยข้างไฟหน่อยได้ไหมจ๊ะทิด เสียงเธอนุ่มแต่เย็นเยือก ทิดสิงห์ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้า เออ เข้ามาสิโยม ป่านี้มันไม่ปลอดภัย เธอนั่งข้างกองไฟ ผมยาวคลุมไหล่ เปลวไฟสะท้อนเงาเธอทอดยาวบนพื้น แต่เงานั้นไม่ใช่เงาคน หากเป็นเงาของเสือที่กำลังขยับกรงเล็บช้าๆ เจ้ามาจากหมู่บ้านไหน เขาถาม หญิงสาวยิ้มจาง ข้าอยู่ในป่านี้มานาน นานจนจำไม่ได้ กลิ่นคาวเลือดลอยแผ่วในอากาศ ทิดสิงห์ขยับตะกรุดบนอก รู้สึกเย็นเฉียบจนเหมือนมีใครเป่าลมหายใจใส่ พอเงยหน้าขึ้นอีกที หญิงสาวหายไป เหลือเพียงรอยเท้าชื้นชื้นบนดิน รอยนั้นมีทั้งอุ้งตีนเสือและเท้าคน บทที่สี่ เสียงแห่งความตาย รุ่งอรุณ ทิดสิงห์เดินตามลำห้วย แล้วพบซากกวางถูกขย่ำจนเละ เลือดไหลนอง ข้างๆซากนั้นมีผ้าซิ่นสีดำขาดวิ่นติดอยู่กับหนามไม้ ผ้าผืนเดียวกับที่หญิงสาวเมื่อคืนใส่ เขากลืนน้ำลาย ยกตะกรุดขึ้นท่องคาถาเบาๆ แต่ยิ่งสวด เสียงบางอย่างกลับดังขึ้นในหัว คาถาไม่ช่วยหรอกทิด เจ้าสึกจากศีลแล้ว ตกเย็น เขากลับมานั่งเฝ้าไฟอีกครั้ง รอบกายเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่แมลง แล้วเสียงฝีเท้าก็กลับมา พร้อมเสียงเรียกแผ่วๆ ทิด เจ้ากลัวหรือเปล่า ทิดสิงห์หันขวับ เห็นหญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้น คราวนี้ร่างเธอเปลือยจากเอวขึ้น ผมยาวปิดฝ้า เงาในแสงไฟเผยให้เห็นกรงเล็บยาวและลายเสือบนหลัง เสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากลำคอของเธอ อย่ายิงเลยทิด ข้าไม่ทำร้ายคนดี แต่คนที่มาล่าจะไม่มีวันได้กลับออกไป ทิดสิงห์ยกปืนขึ้นทันที เจ้ามันปีศาจ เสียงปืนเปรี้ยงดังสนั่น เปลวไฟดับพรึบ ความมืดเข้าครอบคลุมทั้งป่า เหลือเพียงเสียงหัวเราะเย็นเยียบดังก้อง บทที่ห้า ตะกรุดที่ไม่ช่วยอะไร เช้ารุ่งขึ้น ทิดสิงห์ลืมตา พบว่ากองไฟดับสนิท บนพื้นมีรอยเลือดกองใหญ่ แต่ไม่มีศพ ไม่มีหญิงสาว มีเพียงผ้าซิ่นสีดำเปื้อนเลือดแห้งกรังอยู่ข้างตัว เขารีบเก็บของเตรียมหนี แต่ตลอดทางกลับเห็นรอยเท้าคนปนกับรอยเสือ วนรอบตัวเขาอยู่ตลอด บางจุด รอยนั้นซ้อนทับกันจนแทบแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นของใคร พอถึงเนินสุดท้ายของดงพญาไฟ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าหนีไม่พ้นหรอกทิดสิงห์ เสียงนั้นเป็นของหญิงสาว แต่คราวนี้เต็มไปด้วยเสียงคำรามซ้อนอยู่ในคำพูด เงาดำขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากพุ่มไม้ ดวงตาเหลืองวาบเหมือนเปลวไฟในราตรี ทิดสิงห์ยิงสวนออกไป แต่ปืนไม่ลั่น เสียงหัวเราะของเธอดังลั่นทั่วทั้งดง <laughs> ตะกรุดเจ้าหมดฤทธิ์แล้ว เพราะใจเจ้ามืดยิ่งกว่าป่า เสียงคำรามดังสนั่นก่อนทุกอย่างดับวูบ บทส่งท้าย ตำนานยังไม่สิ้น หลายเดือนต่อมา ชาวบ้านที่ตามหาทิดสิงห์เจอเพียงเพิงไม้เก่าที่พังลง บนผืนมีปืนขึ้นสนิม และตะกรุดเก่าๆ ที่มีรอยข่วนเหมือนกรงเล็บเสือ ไม่มีศพ ไม่มีรอยต่อสู้ มีเพียงอักษรที่ถูกขูดไว้บนขอนไม้ว่า อย่าล่า สิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น หลังจากนั้น ดงพญาไฟไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก บางคืน คนแถวนั้นยังได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ ปนกับเสียงเสือคำราม ว่ากันว่า เสือสมิงแห่งดงพญาไฟ ยังคงวนเวียนเฝ้าผืนป่า และบางครั้งจะปรากฏในร่างหญิงสาวผ้าซิ่นดำ เพื่อหลอกล่อคนบาปที่กล้าท้าทายธรรมชาติ ให้กลายเป็นเหยื่อรายต่อไป